สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง icestyle Channel วันนี้นะคะก็จะมาแต่งลุคโทนเชอร์รี่เชอร์รี่แดงๆก่ำๆแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดอยากรู้แล้วว่าแต่งยังไงก็ไปดูกัน กดไลค์ให้ก่อนได้ไหม ติดตามให้ด้วยนะ ลอง ไปดู ได้อยู่ อันดับแรกก็ลงไปรองพื้นก่อนนะคะ ของ Fit Me วันนี้เบอร์ 310
Hold me close till I get up. Time is barely.
ของ Maybelline Fit Me มันจะไม่หนามาก ก็ได้งานผิวนิดนึงเนาะ ต่อไปก็จะเขียนคิ้วต่อเลย อุ้ย คิ้วก็จะเขียนเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ ทั้งสองข้างแล้วก็ปัดมาสคาร่าคิ้ว แล้วก็ต่อเนื่องด้วย contour นะคะ มันมีจริงๆไหมแบบคนที่แต่งหน้าโดยไม่ contour ก็อาจจะหน้าเล็กก็ได้เนาะ ในโลกนี้ไม่ได้มีแต่คนหน้าอ้วน ท่องไว้ไอ้ท่องไว้
Time is barely on our side.
วันนี้ปากเราจะแดงเพราะฉะนั้นตาจะแดงมากไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องแต่งเป็นสีน้ำตาลทองอะไรประมาณนี้นะคะ เน้นแดงที่แก้มกับหน้าก็พอ ไม่งั้นก็จะ ส่วนของ palette ตานะคะ ก็จะใช้เป็นของนีคาร่าสีนี้เลยนะคะ ลงสีนี้นะคะ ทั่วเปลือกตาเลย แต่ว่าไม่ต้องเบนขึ้นไปสูงมาก แค่ตรงชิดโคนของตาก็พอนะคะ แล้วก็เอาน้ำตาลที่อ่อนลงมานิดนึงคือสีนี้นะคะ กับสีนี้ผสมกัน แล้วก็เบนขึ้นไปด้านบนเลยจ้า แล้วก็ใช้สีที่เข้มที่สุดตัวนี้นะคะ อุกอุกไปที่ อัดอัดไปที่ปลายตานะคะ <laughs> อุกอุกอะไรวะ สีนี้นะคะ มันจะผสม shimmer นิดนึง ส่วนตาล่างนะคะ เราใช้สีนี้กับสีนี้ผสมกันนะคะ สุดท้ายก็เอาสี shimmer นี้นะคะ ทาตรงที่เราเว้นไว้
The storms we chase are leading us.
ต่อไปก็กรีดอายไลเนอร์นะคะ ตังเลยดูดิ ต่อไปก็ดัดแล้วก็ปัดขนตาเลยนะคะ แต่ว่าแอบบอกว่าที่วาสนะมันกลับมาขายอันนี้แล้วทุกคน มาสคาร่าในตำนาน ถ้าเกิดใครเคยใช้จะรู้ว่ามันดีมาก ดีมาก มาสคาร่านี้ดีมาก ให้ทุกคนไปซื้อนะคะ ตอนนี้ขายอยู่ ทุกคนถ้าจะถามว่ามันดียังไง ดู นี่นะ เกาคิ้ว มาถึงขั้นตอนที่ชอบที่สุดในการแต่งหน้าอีกแล้ว ปัดแก้มจากในวันนี้นะคะ เราจะแต่งแบบว่าแดงก่ำ แดงช้ำ แดงโดนซ้อม เราก็เลยจะมาใช้ที่ปัดแก้มของ 4U2 นี่คือสี SO นะคะ มันจะมี shimmer นิดๆอยู่ ปัดหน้าแก้มไปเลย ก่ำๆ ช้ำๆ ได้อยู่ ที่เคยบอกคลิปที่แล้วว่าไม่ต้องเกลี่ยล้อเล่นนะคะ ต้องเกลี่ย แล้วเป็นบ้าอะไรเป็นพวงขนาดนี้ จีโน่แม็กเทเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็จะลงแบบหน้าแก้มไม่ลงที่โหนกแก้มนะคะ พอมาถึงขั้นตอนนี้สวยตลอดเลย เนี่ย ต่อไปลิปนะคะ ก็จะลงเป็นเบสไว้ก่อนนะคะ เป็นสีแบบนี้ เบอร์ 21 ของศรีจันทร์นะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาลงสีแดงทับอีกที ลิปสีแดงที่เราจะลงนะคะ เป็นของยี่ห้อมีเบอร์ 61 ค่ะ เพราะวันนี้เราอยากได้ความก่ำช้ำนะคะ เราก็ใช้ของอันนี้เข้าไปอีกทีหนึ่ง 4U2 นี่คือสำอาง 4U2 เยอะเหมือนกันเนี่ย สีอะไรไม่รู้มันไม่บอกเขียน แต่ว่ามันจะเป็นรูปกล้วยกับช็อกโกแลตนะคะ ทาทับลงไปเลย ทับแดงไปอีกรอบตรงกลาง เพลงต้องมาแล้วปะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับลุคในวันนี้ลุคโทนแดงก่ำๆแบบนี้ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดอยากดูคลิปต่อๆไปก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย